สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็มีประเด็นที่สำคัญที่จะมาพูดถึงกัน นั่นก็คือกองทัพยูเครนนั้นสามารถซุ่มโจมตีขบวนรถถังของกองทัพรัสเซียในเมือง Marinka เละเกือบทั้งขบวน ส่วนรายละเอียดการรบในพื้นที่ต่างๆจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับเมื่อวานนี้การรบในยูเครนนั้นก็มีเรื่องที่น่าสนใจโดยทางการของยูเครนได้รายงานว่าหลังจากที่กองทัพรัสเซียสามารถรุกกินพื้นที่ที่ตั้งรับของทหารยูเครนในเมือง Marinka เข้ามาได้เล็กน้อยแต่ก็ยังไม่สามารถควบคุมพื้นที่ได้อย่างเด็ดขาดกองทัพของรัสเซียจึงได้ส่งขบวนรถถังยานเกราะเข้ามาโดยพวกเขาหวังว่าจะนำอาวุธเหล่านี้เข้ามาทำการสถาปนาฐานที่มั่นให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นแต่ก็ถูกกองกำลังของทางยูเครนเข้ามาดักซุ่มโจมตีขบวนรถถังดังกล่าวทำให้รัสเซียสูญเสียรถถังยานเกราะไปอย่างน้อยจำนวน 6 คัน ซึ่งการโจมตีในครั้งนี้ยูเครนได้ใช้จรวดต่อต้านรถถังแบบสตุกหน้าพีโดรน FPV และปืนใหญ่สนามเข้าเล่นงานรัสเซียแบบไม่ทันตั้งตัวและผลที่ออกมาก็ทำให้กองทัพยูเครนนั้นสามารถขับไล่กองทัพรัสเซียให้ออกไปจากพื้นที่ได้สำเร็จครับ ทั้งนี้การรบในปัจจุบันกองทัพรัสเซียพวกเขาก็พยายามที่จะส่งทหารเข้ามาบุกโจมตีร่องสนามเพลาะของทหารยูเครนซึ่งยูเครนก็มักที่จะหลีกเลี่ยงการประทะโดยตรงหากว่าถอนตัวออกมาได้ยูเครนจะทำการถอนตัวมาก่อนแล้วค่อยใช้งานโดรนแบบ FPV ปืนใหญ่สนามคอยเข้าเก็บกวาดฐานรัสเซียในภายหลังทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการถนอมกำลังของทางการยูเครนเอาไว้เพราะว่ากำลังพลของทางยูเครนนั้นมีน้อยกว่ากองทัพรัสเซียอีกทั้งตอนนี้การสนับสนุนด้านอาวุธจากทางสหรัฐอเมริกาก็ดูมีแนวโน้มว่าจะน้อยลงดังนั้นการถนอมกำลังพลของตนเอาไว้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากสำหรับกองทัพยูเครนในปัจจุบันครับส่วนรัสเซียพวกเขาก็มั่นใจว่าศึกในครั้งนี้ตนกำลังกลับมาได้เปรียบอีกครั้งเพราะว่ารัสเซียนั้นสามารถเบี่ยงเบนความสนใจของสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จทำให้รัสเซียมั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะยูเครนได้การที่รัสเซียส่งกำลังฐานราบเข้าตะลุมบอนกับฐานยูเครนจะทำให้ฐานยูเครนสูญเสียพอๆกันหรือไม่ยูเครนก็จำเป็นที่จะต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปและหากว่ายูเครนไม่สามารถหากำลังเสริมเข้ามาทดแทนได้ทันเวลากองทัพรัสเซียก็พยายามที่จะเร่งรุกในทุกๆพื้นที่เพื่อที่หวังว่าจะสามารถยึดดินแดนของทางยูเครนให้ได้มากที่สุดครับ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์การรบในปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าในระยะเวลาช่วง 1 เดือนถึง 2 เดือนที่ผ่านมากองทัพรัสเซียนั้นจะเร่งบุกกองทัพยูเครนในหลายๆพื้นที่หลังจากที่ปล่อยให้กองทัพยูเครนทำการตีโต้กลับพวกเขาในช่วงของเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับ ส่วนผลการรบนั้นก็จะเป็นแบบผลัดกันรุกผลัดกันรับแต่ว่าทางการของรัสเซียจะสูญเสียหนักกว่าทางการของยูเครนครับ และจากการรวบรวมข้อมูลของเว็บไซต์จากต่างประเทศซึ่งเขาได้รวบรวมเฉพาะที่มีภาพยืนยันออกมาอย่างชัดเจนเท่านั้นนะครับได้ระบุว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้สูญเสียรถถังไปแล้วจำนวน 2,526 คันนอกจากนี้ทางการของยูเครนนั้นยังสามารถยึดรถถังของทางรัสเซียมาได้กว่า 600 คันและได้รับมอบรถถังจากชาติตะวันตกเพิ่มเติมอีกจำนวน 800 คันครับ แอดมินมองว่าจริงๆแล้วยูเครนก็ยังคงพอมีศักยภาพในการที่จะขับไล่กองทัพรัสเซียให้ออกไปจากดินแดนของพวกเขาอยู่นะครับแต่ว่าปัญหาของยูเครนในปัจจุบันนี้พวกเขานั้นได้เริ่มขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่และยังต้องรอกองกำลังทางอากาศอย่างเครื่องบินรบเข้ามาเพิ่มเติมสิ่งนี้จะช่วยให้ยูเครนนั้นลดช่องว่างความได้เปรียบของกองทัพรัสเซียลงและโอกาสในการบุกของพวกเขาก็จะเพิ่มขึ้นครับหากว่ายูเครนได้เครื่องบินรบกับลูกกระสุนปืนใหญ่เข้ามาเพิ่มเติมนั่นเองอย่างไรก็ตามการรบนั้นก็คงจะต้องดำเนินการรบกันต่อไปเพราะว่ากองทัพรัสเซียเองพวกเขาก็ต้องการที่จะประสบผลสำเร็จในการยึดเมืองใดเมืองหนึ่งโดยเฉพาะการรบกันที่เมืองอัฟดีอีฟกานะครับมีข่าวว่ากองทัพรัสเซียจะต้องสูญเสียกำลังพลไป80%เลยทีเดียวสำหรับการบุกในแต่ละครั้งนะครับโดยเมื่อวานก็มีรายงานว่าหน่วยทหารของทางรัสเซียนั้นได้ส่งทหารเข้าไปจำนวน 74 นายแต่ว่าเหลือรอดออกมาจากการโจมตีเพียง 14 นายเท่านั้นครับมันมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเป็นเสียงของทหารรัสเซียพวกเขาได้เล่าว่าพวกเขาบุกเข้าไปแนวตั้งรับของทหารยูเครนแต่ทว่านะครับแนวตั้งรับของทหารยูเครนในแนวป่านั้นมันเป็นร่องสนามเพลาะแบบคอนกรีตเสริมเหล็กซึ่งรัสเซียนั้นบุกไม่เข้านะครับบุกยากมากๆและถ้าหากว่ารถถังยานเกราะของทางรัสเซียเข้ามาเติมไม่ทันนะครับกองทหารจู่โจมที่ถูกส่งออกไปก็จะเป็นต้องเรียกยานเกราะให้มารับกลับในที่สุดครับแต่ภาพการรบในเมืองอัฟดีอิฟกาก็อย่างที่เราได้เห็นนะครับคุณผู้ชมกองทัพยูเครนนั้นมีทั้งระบบจรวดหลายลำกล้องปืนใหญ่สนามปืนครกนะครับที่คอยยิงอยู่ในแนวหลังนอกจากนี้ยังมีจรวดต่อต้านรถถังและโดรนแบบ FPV คอยเล่นงานขบวนรถถังยานเกราะของทางรัสเซียจึงทำให้รถถังเหล่านี้ไม่สามารถเข้าถึงแนวหน้าได้และสุดท้ายก็ต้องถอยกลับไปครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 11 ธันวาคม ทหารราบก็เสียชีวิตไป 1,030 นาย รถถัง 19 คัน ยานเกราะ 31 คัน รถขนส่งทางการทหาร 13 คัน ปืนใหญ่สนาม 6 กระบอก โดรน 18 ลำ ถือว่าวันนี้กองทัพรัสเซียนั้นสูญเสียอย่างหนักเช่นเคยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวอื่นที่น่าสนใจกันต่อเลยนะครับโดยยูเครนนั้นได้รับมอบปืนครกอัตราจรขนาด 120 มิลลิเมตรที่ผลิตในโปแลนด์ ซึ่งโปแลนด์นั้นก็ส่งมาให้พวกเขาจำนวน 44 คันเลยครับ ถือว่าเป็นอาวุธที่ดีนะครับคุณผู้ชมสำหรับปืนครกรุ่นนี้ เพราะว่าพวกมันนั้นมีทั้งความคล่องตัว มีอำนาจการยิงที่รุนแรง ซึ่งปืนครกนั้นลูกมันใหญ่มากนะครับ ซึ่งลูกขนาด 120 มิลลิเมตรนี้สามารถระเบิดรถถัง หรือว่ายานเกราะได้อย่างสบายเลยครับ ข่าวต่อมานะครับคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้เซเลนสกี้นั้นก็จะเดินทางไปยังสหรัฐอเมริกา เพื่อพูดคุยถึงความช่วยเหลือจากทางการสหรัฐนะครับ ก็คงจะไปพูดคุยในเรื่องของการจะส่งมอบอาวุธ หรือว่าเงินทุนในการสนับสนุนการทำสงครามต่อต้านรัสเซียอย่างไรต่อไปนั่นเองซึ่งแอดมินก็มองว่าแกเป็นคนที่ทุ่มเทมากๆเลยนะครับ อย่างไรก็ตามก็ขอให้การเจรจานั้นผ่านไปได้ด้วยดีครับ เพราะว่าทางการสหรัฐเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ให้สัญญาว่าจะปกป้องยูเครน หากว่ายูเครนนั้นยอมปลดระเบิดนิวเคลียร์ออกจากประเทศของตนนะครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ